เออเราถ่ายดิเราถ่าย โอเค แล้วก็อะไร เอาไหม ด้าชัยรักมอเตอร์สาขานาคูนสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอังนะคะ แล้วก็
ตุ๊ตู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาชวนชม รถนะคะ คือตอนนี้รถแน่นหน้าร้านมากเลยค่ะ ดูนะคะรถเยอะมากเลย ตอนวันนี้เราจะพาชวนเอ่อมาพาพ่อแม่พี่น้องมาดูรถหน้าร้านเรานะคะ คือตอนนี้แน่นจนไม่มีที่จะจอดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถมือสองนะคะ เข้าเต็มเลย สำหรับใครนะคะที่อ่า อยากออกรถให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ โปรนี้เราก็มีอยู่นะคะ ก็คือพ่อแม่ ค้ำกันเองได้ครอบครัวหลายคนค้ำกันเองได้ก็คือฟรีดาวน์เลยตอนนี้ฟรีดาวน์ออกรถให้ลูกไปโรงเรียนนะคะหรือในทะเบียนบ้านนะคะขึ้นเจ้าบ้านคือไม่ต้องใช้คนค้ำโปรนี้ยังมีอยู่นะคะ ค่ะหรือว่าจะเป็นเจ้าพี่ใหญ่ของเรานะคะพี่ใหญ่ของเราเนี้ยมีโปรโมชั่นก็คือ รับรถอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ แล้ววันนี้ เลิกดีด้วยนะคะมือนี้ออกรถดีค้ำคูณค่ะมือนี้ค่ะถ้าผู้ใดอยากได้รถผู้ใดบนรถได้ แล้วก็มีมือ มาเอามือนี้ค่ะ มือดีค่ะมือนี้คือออกรถมือนี้เลิกดีค้ำคูณค่ะใครมาออกรถอยู่หน้านี่นะคะใครก็ดูเลขนะคนค่ะ เลขเครื่องเลขถังเลขกุญแจนะคะ นำโชคลูกค้าทุกคนค่ะลูกค้าเข้ามาพูดเป็นเสียงเดียวกันคือว่า ตีบอกสะดุดอะไรเงี้ย ก็คือว่าไม่มีใครไม่ไม่บอกว่าไม่เคยถูกหวยนะคะทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้ก็คือ ถูกหวยกันทุกคนนะคะ เลขเครื่องเลขถังเป็นเลขด้วยค่ะร้านนี้สำหรับข้อหวยใครมาหวยนะคะ มาออกรถก็ได้ก็มีเงินก็มาออกรถได้นะคะเพราะว่ามันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์อยู่แล้วนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยอย่างเป็น Honda Wave เจ้าตัวนี้นะคะฟรีดาวน์แล้วรถอยู่ที่ศูนย์บาท สองพันสิบบาท ส่งฟรีฟรีสี่สิบแปดงวดนะคะ แถมประกันรถหายด้วยหนึ่งปีภาษีพรบทางร้านทำให้หมดไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือจ่ายอีกทีก็คือเดือนหน้าเลยนะคะก็คือสองพันสิบบาทนะคะวันรับรถไม่เสียตังค์สักบาทสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหน ไม่มีเงินมาออกรถ นี่เลยค่ะ ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์จริงๆค่ะ ใช่ฟรีดาวน์จริงๆ เริ่มดีเริ่มงามค่ะมื่อนี้ค่ะมาเบิ่งได้มาออกรถได้เด้อค่ะ เชิญชมเลยนะคะ รถแน่นเลยจนบ่มีหมองจอดแต่มาเอาซอยคุณซอยร้านนี่เด้อบ่มีหมองจอดรถแล้วผู้ใดอันบ่มีรถ เงื่อนเงื่อนไผว่าง พื้นที่เงื่อนไผว่างมาออกรถซอยของหนูเด้อค่ะมาเอารถน้ำลานหนูไปจอด ซอยเนค่ะพอดีมันเต็มหน้าร้านแล้วบ่มีหมองจอดนะคะ กับเออกับบ่มียังหลายค่ะพอดีค่ะ
ฝากฝาก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะก็แค่พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถซื้อว่ารถหนาร้านตอนนี้นะเขาหลายนะคะ
มีทุกรุ่นทุกสไตล์
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะโดยเฉพาะ Honda Wave Scoopy i อี ซี เอ็กซ์ นะคะ มีครบเลยค่ะถ้า
ฟีโน่ ฟีฟีโน่ฟีโน่
ฟีโน่เราก็เข้าแล้วนะคะฟีโน่
ยามาฮ่าฟินรุ่นใหม่เลยนะฟินรุ่นใหม่
อ่าแล้วก็ยามาฮ่าฟินรุ่นใหม่ ยามาฮ่าฟินรุ่นใหม่นะคะ เข้าแล้วนะคะของปี สองพันยี่สิบสอง สวยมากเลยสีนี่แบบกินขาดเลยค่ะ หรือว่าสำหรับใครทุนน้อยนะคะ
แล้วก็รถ รถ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  รถมือสอง
หรือสำหรับใครทุนน้อยรถมือสองนะคะ อย่าง Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เดี๋ยวจะพามาดู Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที ยังไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลเลยแม่ เนี่ย สำหรับใครที่แบบว่า มองหารถมือสอง เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็มีเวฟหนึ่งร้อยสิบก็มีแต่คันใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้มือสองมันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่มองหา รถมือสองนะคะตอนนี้ Honda Wave เข้าแล้วนะคะ ไปดูได้หรือว่าจะเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็ร้อยยี่สิบห้านี่มือสองนะคะที่ใหม่ๆเนี่ยก็มือสองนะคะ ตัวนี้ราคาจับต้องได้เลยนะคะ เยอะเลย มือสอง มือสองตอนนี้เรามีกี่คันเรามีกี่คัน
เก้าคัน
เออมือสองเรามีเก้าคันนะคะ
ที่พร้อมขาย
ที่พร้อมขายหน้าร้านตอนนี้มีแต่คันใหม่ๆเลยนะคะ
สภาพนางฟ้าเลย
สภาพสภาพยังดีๆอยู่เลยเพราะว่ารถร้านเรา ไม่เคยประสบอุบัติเหตุส่วนมากรถร้านเราจะเป็นรถที่แบบว่า เป็นลูกค้าที่ส่งงวดไม่ไหวนะคะทางร้านก็ไปยึดเอามาแล้วก็มาตีขายใหม่ราคาถูกราคาจับต้องได้เลยนะคะ
ปิด ปิดเลยปิดเลยไปไหนแล้วคนนั้นไปไหน คนนั้นไปไหนแล้ว
ไม่รู้ค่ะอีกคนหนึ่งหายไปแล้วนะคะไม่รู้ไปไหนนะคะ
อ่า
ออกไปเว่าหลายจนเขาหาว่าใดค่ะ
อ่าปิดเลยปิดเลย
ยังไงก็นะคะ อังขอฝากร้านไทยรัฐมอเตอร์สาขานาโพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะถ้าหาร้านไม่เจอนะคะร้านเราอยู่ที่ข้างการไฟฟ้านาโพนะคะหรือว่าจะมาทางเข้าบ้านนาคอง เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อนะคะเดี๋ยวอังจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างในคลิปนี้นะคะยังไงอังก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ